เอาละค่ะวันนี้น้องแก้มหัวหน้าห้องป.2 นะคะ วันนี้จะมาเล่าเหตุการณ์สำคัญ 4 เหตุการณ์นะคะ ที่เกิดขึ้นในวันมาฆบูชานะคะ หรือเรียกว่าจาตุรงคสันนิบาตนั่นเอง โอเคค่ะน้องแก้มเหตุการณ์ที่ 1 ค่ะ
ข้อที่ 1 พระสงฆ์ 1,250 รูป มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย เพื่อเฝ้าพระพุทธเจ้า ณ เวฬุวัน มหาวิหาร กรุงราชคฤห์แคว้นมคธ ข้อ 2 พระสงฆ์ 1,250 รูป ได้รับการบวชจากพระพุทธเจ้า เรียกว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทา ข้อ 3 พระสงฆ์ 1,250 รูป ที่มาประชุมทั้งหมดล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ ข้อ 4 พระสงฆ์ 1,250 รูป มาชุมนุมตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ค่ะ
อ๋อเก่งมากขอบคุณค่ะแก้มหัวหน้าห้อง